ดเนาะไม่ไปเนาะอืมก็เดกลายจงพอดีา้บาขึ้นได้เองล่ะบุกดมใจ่านั้นแล้วน็เมืปะด้ปะเนี่ยด้เมื่อตกดีได้หอดเดือนเนาะห่อนเดือนที่หอดใช่เนาะปะนี่ย้ดีขึ้น่าเก่าอยู่ดอกใจเด้อแซ่บแซ่บบอเปิดหนแมันนะ้เห็นงอองอะไร้ออะไรงอเห็นอลไวเฮ้ยว่ากู ใครนี่แลไมพ่อ้าเจ้าไ่บอกว่าเธอาจะเห็ดไาไนะเจ้าเิดเห็นับเจ้ามัไปอพ่อยเทิดจะตีน้องใบบมาเนื่อแม่นบ่เจะเจะหมูเรารับมือระบบอเลวา้เทิดนั่นเจ้หมูเราเห็นเอฟซีเราจะได้แม่นเอาไงยัุดเขาอ่านเราเราเจ้หมูบ่อ้กอ่ปิ้นข้อิปิ้นนึ่งเขาอ่านก็ต่อ กเงินบ่พอเถิดถ้าเราบ่ใครบ้างั้นม่นเป็นที่จะพอต้องแผดแล้วมือิชื่อไม่คอยละยอไดไบไม่ีเลยเงินนาเมื่อเต้เอาเงินคองเงินอ่ายมือจาวีอายเอาหายแปดแสนหนออายนี่แปดแสนอ่ายวรนดี้มีหอนเงินตนีแล้วแปดแสนมา แล้วค่อชื่อเออ่อื้อครีมอีกสองหมืนหามีใช้ทงห้ามาตรวจบันมีครีมวะครีมหน้าขาวสองหมื่นหามีรางวัลใส่ซอยพร้อมู่าเจ้ที่ได้รางวัลนำข้าวเนาะขันเจ้าบดทึ่นเล่าล่ะบวหมูนะอีลายรางวัลยากนี่ตัวแม่ก็ดีละแล้วินมูของบาน่อยแต่นี่แต่อีซี้าวใบได้หรืปล่าตกลงแล้วนี่แม่ไทยเป็นคุณป่าใน้าใบเขา แม่แม่นและเธอเด้ขันว่าเนี่ยนี่คะเธอแม่นและขันคะแนนนางใบว่าเน่นี่ค่ะแม่บมเธอาด้มาอจะนี่บอกนี่ใถไป่าอังไงแล้วก็ว่าไปชลอใบอ้านน่หลักลิงพขันายไปาจงไงใครกบน้งบบ คอยในป่าเราเองตระกูลหาเลี่ยของกันใบไม้ไม่มีใบขาวเราเห็น่เพืชแล้วป่าเราเงินไปน้ำหาไอ้เธอแม่นบ่แม่นบอแมนจะบ่มีเงินซื้อครีมเจ้าคือว่าเจ้าคือว่าพืชปักชาตัวเด้อแบบแมนบ่แม่นเงินขอยอดเงินหกพันห้าพันนะมันบ่เห็นตัวหกใครกี่สี่นะเอ้ยแล้วเห็นแต่เงินพวกใครดายอดพันหนึ่งสองพันนะเอ้ยตัวใบใหญ่ใหญ่ค่ะบ่เห็นนะบอกเป็นตัวทีพันสองพัน ใบชิดใบหาพันธุ์เใบชิดเลือดใบเดียวหนึ่งเลือด้เงินพอน้องแพทย์ยอดใบเดียวหัาเราจื้อบเราเห็นสรุปแล้วใบเศร้ใบแล้วปาดเบิ่งเงินใบเศรเออปาดเบิ่งเงินใบเศรมันมาเห็นใบเศาต้องไปกับแม่เลยเพราะว่าใบเฮายอดกขบไม่ได้ยอดแมาใบเาวเขาจะยอมก็เลยยอดมากกับใบชิดใบหาใบชิดใบโซ่พันใบพันธุ์มยอดใบหาในแจ๊คเขาได้คนยอดนะลายคนยอดใบหาเห็นใบเดียวมันจกมันจกได้บ่เบ้อ กินเมื่อเอามาแล้วอย่างไรอะไรแล้วก็ลืมหยอดนะเราลืมลืมหยอดแม่ก็สามารถคีบได้อยูอ่เนาะทนายมันเนาะ <c oughs> คีบได้แล้ว <c oughs> แนาะกระปุกของตัวเองน้อมกันเอาดได้มาจนแล้วมาผู้ได้หัวเจ้าเป็นหลักฐานมูอะไรอย่างเงี้ยพูด วันนี้บันนี้เอาเอาเอาตัวอย่างเลยเด้อเอาตัวมาคอยาวอีกเอฟซีแล้วอะมือเด็กที่เอาเอาอีกมาไปบอกพอน้องแพผเด้อมือก่อนเด้อวันนี้ว้าวมื่อวายไปองโมเบอร์หกพันบาทผมได้วันนี้ฮะฮะแม่ฮะเบอร์แปดพันเว้ยนะเบอร์อันหกพัน ดน่อยไอ้นยไอ้กับเด้อน่เด้อเออ้าปอจะเข่าไได้กล้องแค่น้อยบอกเข่ากล้องบาวัดแค่นี้ก็เออกลับกัน เดยเยเอาไว้เด้อเขานุมมาต้องเอาเมื่อให้น้องฟ้าเฮ้ยเจ้าไปพรอเดอร์สจ่ายเด้อม่ต้องไปเด้อบ้านในไระเอศอะตานีนี่เด้อ